สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ
ข้าวหมาเหรอ
พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องบ่าวโทน ทองพูนแม่น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ
ยกหม้อมันออกไป
นี่พี่น้อง
ข้างในหม้อ
ตุ๊กตานะครับ น้องอุ๋งอิ๋งคัดออกมาครับพี่น้อง เพื่อที่จะประมูลนำเงินเข้ากองทุนนะครับ บัญชีกองทุนเพื่อการกุศลนะครับ ซึ่งเป็นบัญชีของทางพระอาจารย์บุญหนุนนะครับ ที่ได้เปิดไว้นะครับ เพื่อการกุศลนะครับ เพื่อช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส คนตกทุกข์ได้ยากนะครับ รอบที่แล้วนะครับ เราได้ทำการไลฟ์สด
เอาแรงเลยเหรอ
เพื่อช่วยเหลือ
เอาแสงจ้าไหม
สถานสงเคราะห์ไอ้พิเศษ ศูนย์การศึกษาพิเศษศรีสะเกษนะครับ ส่วนรอบนี้นะครับ เราจะไลฟ์สดเพื่อนำเงินเข้ากองทุนนะครับ แต่ว่ายังบ่ทันได้ระบุนะครับว่าจะไปช่วยที่ไหน แต่ว่าศูนย์การศึกษาพิเศษนะครับของศรีสะเกษก็คือจะไปนำเงินไปช่วยเหลือเขาวันที่หลังวันแม่นะครับ รอติดตามว่าจะไปมื้อใดนะครับ แต่ว่าหลังวันแม่นะครับ นี่นะครับ เพื่อการประมูลนะครับ นี่จะเพื่อเข้ากองทุนสงเคราะห์วัดหนองคูนะครับ นี่บัญชีนะครับ จะเป็นบัญชีนี้นะครับ เป็นบัญชีทุนศึกษาสงเคราะห์วัดหนองคูนะครับ เลขบัญชี 6332279759 นะครับ นี่เงินให้หลังจากที่ประมูลได้นะครับ ให้โอนเข้าบัญชีนี้นะครับ แล้วก็ส่งสลิปพร้อมกับระบุว่าได้ตุ๊กตาตัวไหนนะครับ ถ้าประมูลได้แล้วแคปหน้าจอนะครับ พี่น้อง ได้ตุ๊กตาตัวไหนแคปหน้าจอแล้วก็ส่งรูปเข้ามาหาบ่าวโทนนะครับ นี่ เข้ามาบัญชี เข้ามาทางข้อความบ่าวโทนนะครับ โปรไฟล์จะเป็นแบบนี้ครับ เฟซ แล้วก็ผู้ติดตาม 2.8 หมื่นนะครับ เฟซบ่าวโทนนะครับ นี่ครับ
เจอกันในไลฟ์นะ ไลฟ์แล้วใช่ไหม
เจอกันในไลฟ์สดทางช่องน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ไลฟ์สดติ๊กต็อกนะครับ รอบก่อนก็จะให้ทางอาจารย์บุญหนุนนะครับ ได้ไปเบิกเงินออกมานะครับ จากกองทุนเพื่อนำไปมอบให้กับศูนย์การศึกษาพิเศษนะครับ ของศรีสะเกษเนาะ หลังวันแม่ครับพี่น้อง หลังวันแม่มื้อใดที่เฮาจะไปมอบ รอติดตามครับ เดี๋ยวจะรายงานความเคลื่อนไหวให้ได้ชม แล้วก็จะมีคลิปออกมาให้ชมเรื่อยๆ นะครับ ส่วนรอบนี้หรือว่ามื้อนี้ที่เฮาจะประมูลนะครับ มื้อนี้เฮาจะประมูลคือนำเงินเข้ากองทุนนะครับ ประมูลเพื่อนำเงินเข้ากองทุน เพราะว่าตุ๊กตาเฮายังเหลือหลายนะครับ เฮาจะทยอยประมูลออกไปเรื่อยๆ นะครับ เพื่อได้ร่วมทุนเข้ากองทุนนะครับ กองทุนแล้วเฮาก็จะได้นำไปซอยการกุศลนะครับ ให้ทางอาจารย์บุญหนุนนำไปช่วยการกุศลนะครับ สำหรับคนตกทุกข์ได้ยากนะครับ และผู้ยากไร้นะครับ
ไลฟ์เลย
ไลฟ์ทางไหน
ไลฟ์ในเฟซจ้ะ
เฟซ ไลฟ์เฟซอุ๋งอิ๋ง ไลฟ์สดทางเฟซนะครับ
น้ำมันไหลออกตา
เดี๋ยวจะเปิดเฟซให้ดูนะครับว่าเฟซไหนนะครับ นี่นะครับ นี่คือเฟซจริงนะครับ ผู้ติดตาม 2.3 แสนนะครับ อุ๋งอิ๋ง รัตนาภรณ์ เพชรบ้านแพงนะครับ ต้องเป็นผู้ติดตาม 2.3 แสนเท่านั้นนะครับ ถึงจะเป็นเฟซจริงนะครับ จะไลฟ์สดทางนี้นะครับ ผู้ใดอยากร่วมทำบุญนะครับ พี่น้อง ทักมาสอบถามหมายเลขบัญชีได้นะครับ หรือว่าผู้ใดอยากร่วมประมูลนะครับ ไปดูไลฟ์สดและร่วมประมูลได้ที่เฟซนี้นะครับ เฟซอุ๋งอิ๋ง รัตนาภรณ์ เพชรบ้านแพงนะครับ ผู้ใดไลฟ์สดได้นะครับ ได้ตัวใด ตุ๊กตาตัวใดนะครับ แคปหน้าจอ ส่งสลิปและรูปตุ๊กตามาหาบ่าวโทนนะครับ พร้อมที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์นะครับ บ่าวโทนจะทำการจัดส่งตุ๊กตาให้นะครับ ขอข้อมูลคือรูปตุ๊กตานะครับ หมายเลข สลิปการโอน แล้วก็ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ร่วมบุญกันได้ครับพี่น้อง นี่การประมูลเพื่อการกุศลนะครับ เป็นการประมูลเพื่อการกุศลนะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์เข้ากองทุนหมดนะครับ เราจะไม่เก็บไว้นะครับ หากค่าใช้จ่ายคือค่าส่งนะครับ ค่าส่งตุ๊กตานะครับ เฮาสิหักค่าใช้จ่ายแค่นั้นนะครับ นอกนั้นคือเข้ากองทุนทั้งหมดนะครับ
มาเร็ว ลุก เร็ว มา มาเร็ว มา มา
นี่นะครับ ทักเฟซบ่าวโทนมานะครับ แคปรูปตุ๊กตาที่ประมูลได้นะครับ โอนเงินที่ประมูลได้นะครับ ส่งสลิป แล้วก็รูปตุ๊กตานะครับ ส่งที่อยู่เบอร์โทรมาที่เฟซนี้เลยนะครับ เฟซนี้นะครับ เดี๋ยวบ่าวโทนจะส่งให้นะครับ เฟซนี้นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ ร่วมบุญนำกันนะครับ เข้าไปร่วมประมูลได้ที่เฟซบุ๊กน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ